ฝ้าข้างบนพังหมดเลย เป็นรอยน้ำเป็นรอยพองหมดเลย น้ำไหลลงมาเนี่ย ไหลไหลไหลลงมาแล้วดูวอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์ก็พัง สรุปบ้านพัง ขวัญจ่ายตังค์ให้เขาเป็นล้านในการตกแต่งบ้านแค่ชั้นหนึ่ง ชั้นสามของขวัญ เอาตังค์ขวัญไปล้านห้า แล้วอันนี้มาบวกเพิ่มอีก นู่นนี่นี่นั่นล่าสุดจะเอาสามแสน สามแสนแล้วมาบวกกับสภาพบ้านขวัญให้เขามาทำบ้านให้มันดีไม่ใช่ทำบ้านให้พังแบบนี้
บ้านราคาสามสิบล้านสี่สิบล้านค่ะ
แย่มาก แล้วเดี๋ยวขวัญจะส่งให้ดูว่าโลโก้บริษัทเขาอะไรแล้วไม่ต้องให้ไม่คนอื่นนะไม่ต้องมาใช้บริษัทนี้ทำงานแล้วทำงานแย่มากไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความซื่อสัตย์ปากหวานก้นเปรี้ยวพูดจาดีมากแต่ทำงานก็ชุ่ยมาก แย่